สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอัญญาจะมารีวิวของเล่นค่ะ มันเป็นไข่ไดโนเสาร์นะคะ น้องอัญญาซื้อมาจาก DIY ไปที่เซ็นทรัลแล้วก็ไปเจอค่ะ
Wow!
แล้วก็วันนี้นี่นะคะด้านข้างมันก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังก็จะมีวิธีทำเนี่ยค่ะ เนี่ย ด้านหลังวิธีแรกก็คือใส่ไข่ลงไปในแก้วน้ำนี่ที่เราเตรียมมาแล้ว แล้วขั้นตอนที่สองก็ รอวันที่ รอไปวันหนึ่งผ่านไปวันหนึ่งปุ๊บก็ไข่ก็จะมีรอยแตกแบบนี้ พอวันที่สามปุ๊บ ไข่มันก็จะ มีไดโนเสาร์ออกมานะคะ ขั้นตอนที่สี่ก็คือเอาไดโนเสาร์นั้นออกมานี่ก็เสร็จแล้วนะคะ มาเราจะเริ่มแกะกันเลย นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นสีชมพูไข่ แกะออกมา ข้างในมันก็จะมีนะคะ ได้ยินเสียงไหม เสียงเขย่าไข่ แล้วจะใส่ไข่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป กดให้มันจม กดให้มันจม บ่อย ใส่เข้าไปลึกๆว้าย ใส่ไข่เข้าไปเนี่ย ต้องคว่ำให้รูที่มันมีตรง มีข้างใต้นี้นะคะ มันจะมีรูอยู่ แล้วก็ให้คว่ำทางรูคว่ำเข้าไปแบบนี้ แล้วก็รอสัก 2-3 วันค่ะ แล้ววัน ดูตามในนี้เลยนะคะ วันที่สองมันก็จะมีรอยแตก เดี๋ยววันที่สอง เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรา ให้ดูถ่ายมากันอีกครั้งนะคะ วันนี้นี่ค่ะ นี่วันที่สองแล้ว มาดูกันค่ะว่าไข่เป็นไงบ้าง เดี๋ยวหยิบออกมาให้ดูเลยนะคะแป๊บนึง นี่ มีรอยแตกแล้วนี่ เดี๋ยวให้เห็นชัดๆเลยนี่ มีรอยแตกแล้ว เดี๋ยวมาดูกันวันที่สามว่าจะเป็นยังไง ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ข้างใน เดี๋ยวมาดูวันที่สามกันนะคะ ก็ครบ 3 วันแล้วนะคะ มาดูไดโนเสาร์กันนี่ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้องอัญญาจะหยิบออกมานะ หยิบยาก นี่ มันก็จะเป็นแข็งๆ นี่ น่ารัก สีฟ้า ตัวเป็นแบบนี้เลย อ้วนๆ ตัวอ้วน แล้วก็เปิดไข่มันก็จะแตกแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอาเปลือกไข่ขึ้นมา ลองเอาเปลือกไข่ขึ้นมา โคตรแข็งเปลือกไข่ ดูข้างในเป็นแบบนี้เป็นฝา